จากได้ดีครับก็เป็นประสบการณ์ของชาวต่างชาติหลายคนที่เขาได้ทำงานร่วมกับคนไทย ในประเทศไทยด้วย แล้วก็อาจจะมีบางคนเป็นต่างประเทศที่มีคนไทยไปทำงาน หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำงานกับคนไทยนี่มันสนุกมากเลยนะ ทั้งตลกสนุกแล้วก็มีเรื่องแปลกๆมากมายเลยที่คนไทยทำคนไทยบางคนก็อาจจะไปทำงานแบบเงียบๆไม่แสดงตัวตนไม่โดดเด่นอะไร แต่บางคนนี่ก็เหมือนกลายเป็นตัวหลักเป็นตัวโจ๊กในบริษัทไปเลย เขาก็เลยมองกันว่าคนไทยนี่อยู่เป็นนะ ไม่ว่าจะไปทำงานที่ไหนก็ตาม อย่างคนแรกเนี่ยเขาชื่อโทมัสครับ เขาเป็นผู้จัดการฝ่ายไอทีเขาบอกว่า ตอนที่ย้ายมาทำงานที่ไทยใหม่ๆนะสิ่งแรกที่ผมเรียนรู้เลยก็คือ คนไทยไม่เคยทำให้วันทำงานธรรมดานะเป็นเรื่องที่น่าเบื่อได้ ผมเคยคิดว่าทำงานในเอเชียนี่มันต้องเครียดนะ ต้องเร่ง ต้องทำตาม KPI แบบเป๊ะๆ คงจะนึกว่าเป็นที่ญี่ปุ่น แต่พอเจอทีม IT ของไทยเท่านั้นแหละ ผมนี่ถึงกับต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ทั้งหมดเลย ที่แปลกใจที่สุดก็คือ เวลาที่มีปัญหาเซิร์ฟเวอร์ล่ม หรือไม่ก็ระบบ crash หนักๆเป็นภาษาของคนทำงานเขานะ แทนที่จะตื่นตระหนกทุกคนกลับพูดว่า ใจเย็นครับพี่เดี๋ยวก็แก้ได้ แล้วก็นั่งจิบกาแฟกินขนม แถมยังมีคนเปิด YouTube อีก ผมงงมากนี่พวกเขาทำอะไรกันนี่กำลังเจอปัญหากันอยู่ไม่ใช่เหรอ แต่สุดท้ายปัญหาก็ถูกแก้จริงๆนะแบบนิ่งๆเย็นๆ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบก็คือคนไทยเขาจะมีมุกทุกวันชอบแซวกันในทีม มีการตั้งชื่อเล่นให้โปรเจกต์ว่าภารกิจลับล้างโลกหรือไม่ก็ระบบวาร์ปหายตัว ฟังแล้วมันก็ตลกแต่ก็จำง่าย แล้วก็สร้างบรรยากาศในการทำงานให้มันสนุกขึ้น บางทีผมก็ไม่ได้เข้าใจหรอกว่าเขาคุยอะไรกัน เขาจะพูดเร็วเป็นภาษาไทย แต่ผมก็หัวเราะตามนะ เพราะมันก็คงจะตลกโดยมีพลังงานล้วนๆแบบนั้น สุดท้ายผมเลยเข้าใจว่าไม่จำเป็นต้องเข้าใจทุกคำหรอก ขอแค่เข้าใจใจกันก็พอ เคสนี้ผมก็เข้าใจนะ บางทีคนอื่นเขาคุยอะไรกันตลกอยู่เนี่ยแหละ เราไม่ทันได้ฟังหรอก แต่พอเห็นคนอื่นหัวเราะเราก็หัวเราะตามได้ เสร็จแล้วก็ค่อยถามว่าเมื่อกี้หัวเราะเรื่องอะไรกันเหรอ เป็นแบบนั้น ทีนี้ก็บอกต่อว่าทุกวันเนี่ยผมไม่อยากจะย้ายบริษัทกลับไปที่บริษัทแม่ที่ลอนดอนแล้ว เพราะว่าที่นั่นมันเงียบเกินไป ไม่มีใครแซวผมเลยว่าหัวล้านเหมือนบอสในหนังจีนอีกแล้ว อ๋อ คนนี้เขาชอบถูกล้อ ทีนี้คนต่อมาครับ เขาบอกว่าตอนที่ฉันได้รับมอบหมายให้มาดูแลงาน HR ที่กรุงเทพนะ ฉันเตรียมใจไว้แล้วว่าจะต้องเครียด เพราะคิดว่าการบริหารคนนี่มันเป็นเรื่องที่ยากในทุกประเทศนะ แต่ฉันคิดผิด ทีมงานไทยที่ฉันเจอทุกคนเป็นกันเองมาก แล้วก็มีท่าทีว่าไม่รีบร้อนแต่ก็ไม่ปล่อยเฉย ฉันเรียกสิ่งนี้ว่าระบบสบายแต่ไว คนไทยจะบอกว่าพี่เดี๋ยวจัดการให้นะ แล้วก็หายไป 10 นาที แต่ก็กลับมาพร้อมกับทุกอย่างที่เสร็จเรียบร้อย แบบว่าไม่ต้องจ้ำจี้จ้ำไชเลย ครั้งหนึ่งนะฉันก็ไปบ่นกับพนักงานว่าไฟล์เอกสารที่ส่งมามันไม่ตรงกัน เขาก็ยิ้มแล้วบอกว่าขอโทษ เดี๋ยวแก้ให้แบบเบิ่มๆ ฉันไม่เข้าใจว่าเบิ่มๆนี่มันแปลว่าอะไรนะ แล้วเขาก็หัวเราะออกมาบอกว่า มันก็คือใหญ่เต็มตาเลยไง ฉันก็หัวเราะกับมุกนี้ อีกอย่างที่น่ารักมากก็คือคนไทยนะชอบหาของกินให้เพื่อนร่วมงาน ทุกบ่ายจะมีการฝากซื้อของกิน แล้วพนักงานคนหนึ่งพูดกับฉันว่า พี่ชอบหมูปิ้งไหม เดี๋ยวหนูซื้อเผื่อ และนั่นก็คือครั้งแรกในชีวิตเลยที่ฉันได้กินหมูปิ้งพร้อมกับการประชุม แล้วรู้สึกว่านี่มันดีมากเลยนะ ฉันเคยคิดว่าออฟฟิศควรจะเงียบ สุภาพและจริงจัง แต่หลังจากที่ทำงานกับคนไทย ฉันรู้ว่าออฟฟิศที่มีเสียงหัวเราะทุกวันน่ะ มันคือออฟฟิศที่อยากจะทำให้ฉันน่ะตื่นมาทำงานตอนเช้าทุกวัน และกลายเป็นว่าฉันเก่งภาษาไทยเพิ่มขึ้น ก็การกินขนมระหว่างประชุมอะไรนี่ก็น่าจะมีแค่ที่ประเทศไทยนะ ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่าตอนผมได้รับการโยกย้ายมาประจำที่นิคมในไทย ผมกลัวมาก เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ เขาเป็นคนเกาหลีครับ เขาบอกว่าแล้วภาษาไทยนี่ก็ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือผมไม่รู้คำศัพท์อะไรเลยก็ทำงานกับคนไทยได้ เพราะว่าเขาเล่นคำใบ้กันเก่งมาก ผมก็แค่ชี้ๆไปที่เครื่องจักรนะ แล้วก็ทำหน้าตกใจ คนไทยก็จะบอกว่าเสียงแปลกใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้ แล้วก็หยิบประแจมายกเครื่องแบบเข้าใจโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลย นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าการสื่อสารด้วยภาษาไม่จำเป็นต้องใช้คำเสมอไป คนไทยยังมีอารมณ์ขันแปลกๆที่ผมตกใจ วันหนึ่งเครื่องมีเสียงดังมาก ทุกคนวิ่งไปดู แต่ก็มีคนตะโกนว่าอย่าเพิ่งตื่นเต้น เดี๋ยวไปชงกาแฟก่อนแล้วค่อยแก้ ตอนนั้นผมคิดว่าเขาพูดจริง แต่เปล่าเขาหมายถึงให้เราน่ะใจเย็นๆ หลังจากนั้นมาผมได้เรียนคำไทยใหม่ๆเยอะมาก อย่างเช่น เดี๋ยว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  ที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ ตั้งแต่เจอปัญหาไปจนโดนหมาไล่ สรุปก็คือผมน่ะไม่เคยคิดเลยว่าการมาทำงานต่างประเทศจะทำให้ผมสนุกได้ทุกวันขนาดนี้ ผมชอบทีมนี้มากจนเรียกหัวหน้าว่าพี่ตามเขาแล้ว และผมก็ได้เรียนรู้ว่าความสนุกในที่ทำงาน ไม่ต้องมาจากเกมหรือกิจกรรมเท่านั้น มันมาจากคนไทยเองนี่แหละ คนต่อมาบอกว่าผมเป็นอาจารย์สอนภาษาที่ภาคเหนือของไทย ตอนแรกผมคิดว่าชีวิตครูในไทยคงจะเหมือนในยุโรป ก็คือมีความจริงจัง มีตารางชัดเจน มีระบบการสอนแบบเป๊ะๆ แต่พอมาถึงวันแรกผมนี่ถึงกับตกใจเลยที่เพื่อนอาจารย์ชวนผมไปกินข้าวเหนียวหมูทอดก่อนเข้าสอน แล้วก็บอกว่าอาจารย์สามารถเข้าสอนช้าได้นะ ถ้ายังเห็นเด็กนักเรียนบางคนยืนซื้อของอยู่ข้างนอก แล้วมาดูกันว่าใครจะช้าที่สุด ผมก็งงว่านี่มันประเทศอะไรเนี่ยผมรักเลย การทำงานกับคนไทยสนุกตรงที่ว่าไม่มีใครซีเรียสเกินเหตุ ทุกคนมีอารมณ์ขัน แม้กระทั่งในที่ประชุม เพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆผมแอบแซวผู้อำนวยการที่ประชุมว่าหน้าเหมือนพระเอกหนังจีน แล้วทั้งห้องก็หัวเราะกัน ผู้อำนวยการก็หัวเราะด้วยทั้งๆที่เขาไม่รู้ว่าหัวเราะเรื่องอะไรกันอยู่ ผมไม่แน่ใจว่าการประชุมแบบนี้น่าจะมีที่อื่นอีกไหม แต่เนี่ยเหมือนจะเป็นบ้านหลังที่สองของผมไปแล้ว บางครั้งนักศึกษาเงียบไม่ตอบคำถาม ผมก็เคยเครียดนะ แต่เพื่อนครูบอกผมว่าใจเย็นเขาฟังอยู่ เขาแค่ยังไม่แน่ใจว่าออกเสียงภาษาฝรั่งเศสแบบ R หรือแบบลิ้นพันกันดี ผมฟังแล้วก็ขำจนสอนต่อแทบไม่ได้ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจนะว่าต่างกันยังไง เขาบอกว่านอกจากการสอนนี้ผมยังได้ไปออกค่ายกับอาจารย์คนไทย ซึ่งทุกอย่างดูเหมือนไม่มีแผนการอะไรเลย ทุกคนก็บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิด แต่สุดท้ายมันก็สนุกแบบที่ไม่มีประเทศไหนเหมือน ตอนนี้ผมก็สอนภาษาไปด้วย แล้วก็เรียนรู้วัฒนธรรมไทยไปด้วย ทุกวันผมก็ตื่นมาอย่างมีความสุขนะ พอรู้ว่าจะได้มาสอนนักเรียนอีกแล้ว คนต่อมาเขาบอกว่าได้ทำงานวิจัยด้านสมุนไพรไทยร่วมกับทีมงานคนอื่น ที่เป็นคนไทยในมหาวิทยาลัยทางภาคอีสาน ตอนแรกฉันกังวลมากว่าจะเข้ากับคนไทยได้ไหม เพราะว่าฉันเป็นคนตรงๆ แล้วก็พูดเร็วด้วย ต้องการความแม่นยำในทุกขั้นตอน เขาเป็นคนออสเตรเลีย แต่สิ่งที่ฉันเจอกลับเป็นพลังแห่งความไม่ซีเรียส แล้วก็มีความใส่ใจของทีมไทย วันแรกที่เข้าสวนสมุนไพร ฉันบอกว่าอยากจะได้ข้อมูลดิบใบย่านาง ซึ่งทีมงานตอบมาว่าใบนี้ดีมากเลย ใช้แก้เมาค้างได้ด้วยนะ เขามองมาที่ฉันแล้วก็ยิ้ม ฉันก็หัวเราะตามนะ แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่ การทำงานร่วมกับคนไทยคือการได้เรียนรู้ว่าไม่ต้องเร่งเกินไป ให้ทำไปด้วยความตั้งใจก็พอแล้ว ทีมงานจะบอกว่าใจเย็นนะ เดี๋ยวก็แก้ได้ บ่อยมากเลยจนฉันเริ่มใช้คำนี้ในอีเมล ครับ และนี่ก็เป็นความเห็นส่วนหนึ่งของชาวต่างชาติที่เขาได้ทำงานกับคนไทย แล้วรู้สึกว่าคนไทยสนุกขี้เล่นอารมณ์ดี ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหน แล้วคำพูดติดปากของคนไทยก็คือคำว่าเดี๋ยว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 ก่อนอะไรประมาณนี้อีกแล้ว ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ